สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนการพยากรณ์รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป การพยากรณ์ครั้งนี้เป็นการพยากรณ์แบบรายปักษ์ พยากรณ์แบบปีนักษัตรตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ท่านที่เกิดปีชวด การงาน ช่วงนี้ท่านอาจจะทำงานล่าช้า หรือทำงานไม่เป็นไปตามกำหนดการ จึงขอให้ท่านมีการวางแผน และเร่งปฏิบัติงาน ให้ทันกำหนด การเงิน ช่วงนี้การเงินของท่าน ขึ้นอยู่กับการทำงานหรือขึ้นอยู่กับผลงานที่ทำท่านที่มีอาชีพทำงานเกี่ยวกับการเกษตรมีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์ได้รับรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น ความรัก ช่วงนี้ ความสัมพันธ์ดี ได้รับการดูแลใจใส่ มากเป็นพิเศษ สุขภาพ ช่วงนี้ขอให้ระมัดระวัง เกี่ยวกับการเดินทางหรือ การทรงตัว อาจจะมีผิดปกติได้นะครับ โชคลาภโชคลาภของท่านนี้ช่วงนี้มาจากการ เพิ่มมูลค่า จากการขายของที่เก็บสะสมไว้ หรือ อาจจะได้ โชคลาภจากการเอ่อ มรดกก็ได้นะครับ ท่านที่เกิดปีฉลู การงานช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงยกย้ายเกี่ยวกับอาชีพการงานหรือมีหรือองค์กร มีเกณฑ์เดินทางติดต่องานนอกสถานที่ การเงิน ช่วงนี้การเงินค่อนข้าง ดีนะครับ อาจได้รับเงินพิเศษ หรือได้รับเงินจากการลงทุนในธุรกิจต่างประเทศ ความรักช่วงนี้ความรักสดใสราบรื่นดี อาจมีการชวนกันไปทำบุญกันนะครับ สุขภาพ ช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังร่างกาย อาจได้รับการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยได้ หรือถึงขั้นต้องมีการใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาตัว โชคลาภช่วงนี้โชคลาภมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีหรือสมหวังตามที่ปรารถนา ท่านที่เกิดปีขาน การงาน ช่วงนี้มีเกณฑ์ทำงานร่วมกับผู้อื่นหรือทำงานเป็นทีม หรือมีเกณฑ์ลงทุนเข้าร่วมหุ้นธุรกิจ กับผู้อื่นนะครับ การเงิน ช่วงนี้การเงินค่อนข้างมีรายรับรายจ่ายค่อนข้างมาก แต่รายรับจะมากกว่ารายจ่ายนะครับ ความรัก ช่วงนี้ได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ท่านที่เป็นโสดมีเกณฑ์ได้เจอ คนที่อาจจะมีอายุมากกว่า หรือ เป็นคนที่ดูแลใส่ใจเราได้ สุขภาพ ช่วงนี้พึงระมัดระวังอาการเหน็บชาหรือมีเกณฑ์เคลื่อนไหวการทรงตัวที่ไม่ปกตินะครับ โชคลาภ ช่วงนี้โชคลาภของท่านค่อนข้างมีไม่มากนัก เอ่อมีเกณฑ์ระวังถูกทวงหนี้ด้วยนะครับ ท่านที่เกิดปีเถาะ การงานช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับความไว้วางใจให้ทำงานมากขึ้นหรือทำงานหลายชิ้นหลายอย่าง หรืออาจจะมีการทำงานหลายอาชีพในเวลาเดียวกันได้การเงิน ช่วงนี้มีเกณฑ์ สมหวังตามที่ปรารถนา วางแผนการเงินนะครับ ความรัก ช่วงนี้ความรักสดใส มีการใส่ใจดูแลกันและกัน สุขภาพ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังบุตรหลานคนใกล้ชิดอาจมีการเจ็บป่วย โชคลาภ โชคลาภของท่านในช่วงนี้มาจากที่ตัวเอง แสวงหารายได้เพิ่มขึ้นหรือ ข่าวดี ที่เกิดจากตัวเองนะครับ ท่านที่เกิดปีมะโรง การงานมีมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายการทำงานหรือย้ายตึกหรือย้ายองค์กรหรือ เปลี่ยนระบบการทำงานใหม่ การเงิน มีเกณฑ์ได้รับ รายได้เป็นที่น่าพอใจ หากมีการลงทุน จะได้รับผลตอบแทนที่ดี ความรัก ช่วงนี้ความรักยังคงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือการอดทน ต่อการครองเรือนนะครับ สุขภาพช่วงนี้พึงระมัดระวังคนรักหรือผู้ใหญ่ เจ็บป่วยได้ โชคลาภ โชคลาภโชคลาภของท่านในช่วงนี้มาจากการใช้สติปัญญาของท่าน มีการหารายได้เพิ่มเติม อาจจะมาจากการ ลงทุน จากการเล่นหุ้นก็ได้นะครับ ท่านที่เกิดปีมะเสง การงาน ช่วงนี้ท่านอาจจะทำงานรับผิดชอบเพียงคนเดียวหรือทำงานน้อยลงหรือทำงานตามลำพัง การเงิน ช่วงนี้ต้องเข้า ต้องแข่งขันกับตัวเองให้มากต้องใช้ความสามารถในการหาเงินมากขึ้น ความรัก ความรักมีความมั่นคงในการครองเรือน สุขภาพ ช่วงนี้ ขอให้ระมัดระวังเรื่องระบบขับถ่ายเช่น กระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือ ท้องอืดท้องเฟ้อเป็นริดสีดวงทวารได้นะครับหรือขับถ่ายเป็นเลือด โชคลาภ ช่วงนี้มีค่อนข้างน้อย ขอให้มันทำบุญทำกุศล ท่านที่เกิดปีมะเมีย การงาน ช่วงนี้เหมาะสำหรับคนที่มีอาชีพ ขายเฟอร์นิเจอร์ขายต้นไม้ ขายธัญพืช อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ การเงิน ช่วงนี้ มีเกณฑ์ทำธุรกิจร่วมกับคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้อง หรือได้รับความช่วยเหลือจากคนในครอบครัว ความรัก ช่วงนี้ คนรักใส่ใจ ดูแลอย่างดี คนเป็นโสดมีเกณฑ์เจอคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง สุขภาพนะครับช่วงนี้พึงระมัดระวังแขนข้างซ้ายอาจจะระบาดเจ็บหรือมีอาการเจ็บปวดแขนไม่มีแรง โชคลาภ โชคลาภของท่านมาจากผู้ใหญ่หรือได้รับรางวัล จากผู้บังคับบัญชาได้นะครับ ท่านที่เกิดปีมะแม การงาน ช่วงนี้การงานของท่านเป็นไปอย่างดี โดยเฉพาะผู้ที่มีอาชีพค้าเงินตราแลกเปลี่ยน หรือสกุลเงิน ในเกณฑ์ดีเลยนะครับ การเงิน ช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่จะใช้หลักวิชาการหรือคนที่มีอาชีพเป็นครู มีรายได้ค่อนข้างดี เช่น มีรายได้พิเศษจากการสอนจากการบรรยาย ความรัก ช่วงนี้ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดูแลใส่ใจกันและกัน สุขภาพช่วงนี้ขอระมัดระวังเกี่ยวกับ บริเวณศีรษะเช่นเป็นไมเกรนปวดศีรษะหรือมีความเครียดกังวลมากขึ้นนะครับ โชคลาภ โชคลาภของท่านมาจากการใช้วิชาความรู้ที่มีและสามารถนำไปต่อยอด นำเงินเข้ามาได้นะครับ ท่านที่เกิดปีวอก การงาน ช่วงนี้มีเกณฑ์ทำงานมากรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น การเงิน ช่วงนี้การเงินของท่านยังคงได้รับเหมือนเดิม ขอให้อดทนทำงานต่อไป ความรักช่วงนี้เก็บตัว ไม่แสดงออก หรือคนที่เป็นโสดก็ยังเป็นโสดต่อไปนะครับ สุขภาพพึงระมัดระวังญาติผู้ใหญ่ คนใกล้ชิดอาจจะมีอาการเจ็บป่วยได้ โชคลาภยังมีไม่ค่อยมากนัก มันทำบุญทำทานศีลภาวนา ท่านที่เกิดปีระกาการงานช่วงทำงานที่จะรับมอบหมายรับผิดชอบให้ดี มีเกณฑ์ ปรับเปลี่ยน ตำแหน่งนะครับ การเงิน รายได้อาจจะมาจากจากการคนที่ทำทำอาชีพบ้านเช่าหรือทำอาชีพเสริม ที่บ้านได้นะครับ ความรัก ช่วงนี้หมั่นเติมเต็มใจให้กันและกัน สุขภาพช่วงนี้พึงระมัดระวังบุตรหลานคนใกล้ชิดอาจจะเจ็บป่วยได้ โชคลาภ โชคลาภของท่านมาจากการทำงานอาจจะเป็นรายได้เสริมหรืออาชีพเสริมนะครับ ท่านที่เกิดปีจอ การเงิน ช่วงนี้การงานมีเสถียรภาพ หากคนที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายหลักทรัพย์อยู่ในเกณฑ์ที่ดี หรือซื้อขายรถยนต์ก็ได้นะครับ การเงิน ช่วงนี้การเงินมีรายจ่ายค่อนข้างมากมากกว่ารายรับนะครับระวังการเป็นหนี้สินได้ ความรัก ช่วงนี้ความรักเป็นไปอย่างราบรื่น ดูแลใส่ใจกันและกัน สุขภาพ ช่วงนี้สุขภาพ หมั่นไปตรวจสุขภาพประจำปี และออกกำลังกาย โชคลาภของท่านช่วงนี้โชคลาภของท่านอาจจะได้เรื่องข่าวดีหรือ ได้รับรางวัล จากญาติพี่น้องของตัวเองครับ ท่านที่เกิดปีกุล การเงิน ช่วงนี้มีการวางมีเกณฑ์วางแผนกฎระเบียบ ระบบการทำงาน ตามยุคตามสมัย การเงิน ช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางทำงานนอกสถานที่ หรือมีเกณฑ์ลงทุนหุ้นส่วนกับ พันธมิตรนะครับ ความรักช่วงนี้ความรัก ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันและกัน สุขภาพ ช่วงนี้ควรหมั่นออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกาย fit and firm นะครับ โชคลาภมีเกณฑ์ได้รับมาแบบฟลุกๆแนะนำว่าให้ทำบุญทำทาน สีมงคล ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ สีขาว สีครีม เน้นเรื่องของคู่ครอง หรือบริวารบุตรหลานนะครับ สีเขียว ในเรื่องชื่อเสียง เงินพิเศษ สีม่วง เน้นเรื่องวิชาการความรู้ทำบุญทำกุศล สีส้ม เน้นเรื่องการเงิน สีเทา เน้นเรื่องการทำความเพียรเพื่อบุญบารมีและก็เน้นเรื่องของบุตรหลาน สีฟ้าสีน้ำเงิน ในเรื่องของการสังคม หรือรายได้หรือผู้ใหญ่ ช่วงนี้พึงหลีกเลี่ยงสีแดงและสีชมพู ทิศมงคลนะครับทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พึงหลีกเลี่ยง ทิศตะวันออก และหลีกเลี่ยงทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีสวัสดีครับ